ราคาพื้นฐานนะครับบล
อืม
DBS Vickers นะครับ
บิเกอร์
Vickers นะครับ
อืม
ให้ราคาพื้นฐานของหุ้นเสนาไว้ที่4บาท51สตางค์ครับพี่
เออ
อันนี้ก็เป็น ข่าวอัปเดตของหุ้นเสนานะครับสำหรับปีหน้านะครับเขาก็ตั้งเป้ารายได้จะเติบโต
ค่ะ อืม
20% จากปีนี้นะครับที่คาดว่าจะมีรายได้ 3,500 ล้านบาทครับพี่
อ๋อก็ดีนะ
ก็ New High ครับเขาบอก
<sighs> 3 บาท 44 ตังค์เองพี่อ๋องคะ เปิดไมค์
ครับผม
ครับ
ดูหุ้นเสนาหน่อยพอดีน้องแม็กเขาไปทำข่าวได้ยินค่ะพี่อ๋องคะได้ยินค่ะ
ได้ไหมครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เสนา จ้าจ้า
ครับ
อืม
รายได้ของเขาแค่ครึ่งปีแรกก็สามารถทะลุ New High ปี 58 ไปแล้วครับ
อืมรายได้เยอะนะ
รายได้เขาเยอะมากครับ
อืมอืมอืมขายดีเหรอ
ก็น่าจะขายดีครับแต่เขาก็มีนวัตกรรม
เหรอ
ไหนเหรอ
อะไรเข้ามาเสริมครับ
อืมอืม
พวก โซลาร์เซลล์นะครับที่เสียค่าส่วนกลาง
อ๋อ accessory อะไรเงี้ย accessory เสริม
เสียค่าส่วนกลางน้อยอะไรแบบนี้ครับจุดเด่นของเขาเขาจะเอาด้านนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อประหยัดพลังงานเนาะอืมอืมอ่ะ
ใช่ครับประหยัดพลังงานครับ
อ่ะพี่อองดูหุ้นเสนาเลยน้องแม็กเขาไปทำข่าวมา
ครับก็ฟื้นตัวขึ้นมา
อืม
แล้วก็ยังเหมือนแกว่งด้านข้างอยู่ครับตอนเนี้ย
อืมอืม
ซึ่งโอกาสมันจะขึ้นได้ต่อก็มี rebound ได้ต่อโดยกรอบล่างก็คือ
อืม
อยู่ที่ 3.34 ครับไม่ต่ำกว่าก็น่าจะยังโอกาสในการพลิกขึ้นได้ต่อ
อืม ค่ะ
โดยแนวต้านถัดไปนะอยู่ที่ 3.6 3.7 3.8 ทีละ10ตังค์เลย
ค่ะ
3.6 3.7 3.8 ก็ถ้ามีอยู่ที่ต่อหรือว่าลองเบสดูก็ ต่ำกว่า3 3.38 ก็ไม่ค่อยดีแล้วครับผม
อืมอืม
ไม่ต้องรอ 3.34 3.38 แล้วกัน จุดคัดลอสครับผม
ค่ะ
ครับผม
เอาหมดยังคะพี่อ๋อง
หมดแล้วครับ
อ่าอ่าทีนี้หุ้นเมื่อเช้าพี่อ๋องแนะนำหุ้นอะไร
เช้านี้เหรอครับเช้านี
ใช่ใช่
้ มีตัว TCMC ครับ
อะไรนะครับ
เพราะว่ามองที่
TCMC เหมือนเดิม
ย่อตัวลงมาก็น่าจะเริ่มมีการฟื้นตัวละ
TCMC
TCMC
อืม
ไทยปิงผมไทยปิงอ่ะครับ
อืม
อาจจะรอหน่อยรอรับสักประมาณ 4.84 ประมาณเนี้ยครับ 4.84 4.86 แล้วก็
อืม
รอบนี้น่าจะผ่าน 5 บาทได้นะถัดไปประมาณสัก 5.3 5.3 5.4 ประมาณเนี้ย
ค่ะ
ครับแล้วก็จุดคัดลอสก็คือ 4.66
4.66
4.66นะคะ
ครับ
อันนี้ตรวจครับผม
อืม
ใช่ เรื่องเป็น BJC ครับ BJC นี่ อ่า
ของแม็กอะไรนะของแม็ก พูดแนะนำ
ตอนนี้ราคาสกา40ใช่ไหมครับก็รับตรงเนี้ย
NNCA
แนวต้าน50บาทจุดคัดล้อ44บาทครับ
คัด
สองตัว
44 บาทเมื่อวานพี่แหม่มให้หุ้นตัวนี้นะ
คัด ใช่ต่ำกว่า44บาทคัดลอส
ค่ะ แนวต้าน45
แนวต้าน50
โอ้50เลยโอ้เยอะเยอะนะBJC
50 50
อ่ะ โอ้โหต้านเยอะนะ
จุดสูงเดิมพี่แถวจุดสูงเดิมครับ
อ๋อต้าน 50
อืมใช่
คัด44
ครับ
อ๋อ
คัดประมาณบาท50ตังค์ดาวไซด์
44 บาทนะ
ครับใช่
กำลังมาเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วตัวอื่นแล้วคะคุณอ๋อง
ตัวอื่นเหรอตัวอื่นก็จะมีอย่างเอ ซีก็ขายบ้างนะครับ12บาทแบ่งขายบ้าง
ตัวไหนนะคะตัวไหน
ไม่รู้ได้ไม่รู้ได้ขายป่ะมันขึ้นมา12บาทช่วงต้นตลาดละ
ตัวไหน
12.1ด้วยซ้ำไปนะครับ
SPRC นะฮะ SPRC
ลงกันพี่ลงกัน SP ครับ
ค่ะ ขายไปขายที่12 บาทค่ะ
อืมครับ แบ่งขาย12บาทแล้วก็
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งถือ
ค่ะ
รันก็ไม่ควรต่ำกว่าประมาณ 10.5
อืมค่ะ โอเค
ครับง่ายๆคือแบ่งขายไปสักประมาณ 30-40% อ่ะของที่ทั้งหมดที่ถืออยู่อ่ะ2บาท
อืม
แล้วก็รอเผื่อมันติดเครื่องปรับตัวขึ้นไปได้ใช่ไหม
อืม อืม
ย่อสลับลงมาไม่ควรต่ำกว่า 11.5 นะครับอีกส่วนยังถือได้เพื่อไปรอ ขายอีกแนวต้านหนึ่งประมาณเนี้ยครับ แต่ถ้าต่ำกว่าก็ขายทั้งหมดเลยที่เหลืออยู่
อืม
โดยถ้าเกิดว่าผ่าน 12 บาทไปได้นะครับถัดไปเนี่ย
ค่ะ
มีที่ประมาณ 12.7 12.7 แล้วก็ 13.4 ครับ ตามนโยบาย ขาย 3 สเต็ป
ค่ะ
3 แนวต้านครับผม
ขาย3สเต็ป
เพื่อ สัตแนวต้านเพื่อเอา
3แนวต้าน
อะไรให้ที่สุด
อืม
ใช่ครับผมส่วนมาลีก็ 77 บาทเหมือนเดิมไม่ต่ำกว่าก็ถือต่อ
ค่ะ
ครับประมาณนี้พี่มีคำถามไหมพี่เดี๋ยวนี้จะได้ไปพูดต
อ๋อเดี๋ยว
อน FM 97ไง
ได้
อืม
ของแม็กมีคำถามไหม
ครับผม
ถามพี่อ๋องเลยเดี๋ยวพี่ขอ
ครับ คำถามนะครับขอแนวรับ BTS ค่ะ
8.6 8.65 ครับ รับได้
1.65
แล้วก็กรอบล่างระยะสั้นต่ำกว่า
BTS ใช่ไหม
8.3 คัดลอส
8.3
อันนี้เผื่อไว้2ไม้เนี่ยเพราะอันนี้เป็น monthly เราด้วยนะครับแล้วก็เป็น quarterly เราด้วย
อืม
เผื่อเราไว้2ไม้แล้วกันประมาณสัก 8.65 แล้วก็ อีกแนวหนึ่งอยู่ที่ประมาณสัก 8.5 ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต่ำกว่า 8.30 cut loss
ค่ะ
ด้านบนนะพี่ด้านบนตัว BTS นะครับ
อืม
จะมีอยู่ที่ประมาณ 9.25 9.5 ครับผม
อืม
ยังได้อยู่ครับพี่ แต่ต่ำกว่า 8.3 cut loss
อืม
ครับผม
โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะฮะ
ครับ
BCH
BCH
ค่ะโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ค่ะ
เมื่อกี้คือ BTS ใช่ไหม
ค่ะเมื่อกี้ BTS ต่อไป BCH
ครับ BCH อันนี้ก็เป็นหุ้น มันลี่เราเหมือนกันนะหุ้น
อืม
<laughs> สงสัยจะเป็นลูกค้าเรามาถามโอเค
หุ้นเชียร์ของพี่อ๋องเขานะฮะเดือนตุลา
โอเคครับผม ก็ดีครับแสดงว่ามีคนติดตามนะฮะ
เออ
มีถ้าดูกรอบล่างก็คือมีประมาณ12บาท
อืม
รับ12บาทประมาณเนี้ยครับ
อืมอืม
12บาทแล้วก็ประมาณ 11.6 ประมาณเนี้ยครับ
อืม
ผมก็ต้องเปิดอีก paper ก็คือ12บาท 11.5 ครับแล้วก็ต่ำกว่า 11.2 cut loss
ค่ะ
ด้านบนมี 13.5 14.3
ค่ะ
ครับ
ค่ะ KCE ค่ะ
KCE อาจจะชนประมาณ110บาท
อืม
110บาทถ้าซื้อเลยผมว่าไม่ได้เปรียบแล้วอะรอย่อลงมาก่อนค่อยซื้อ
ต้าน110 บาทนะฮะ
ใช่110บาทครับแล้วก็จะย่อมาสักประมาณ105 107บาทอีกครั้งหนึ่งอะน่าจะรอย่อก่อนนะ
อืม
อาจจะตื้อๆประมาณ110บาท
อืม อืมอ่ะตัว BA ใช่ไหม
BA ก็เหมือนเดิมให้ขาย 25.5 ตรงนี้เลยขายครับ
ค่ะ 25.5
ประมาณเนี้ยน่าจะยังไม่ผ่าน 25.5 26 บาทประมาณเนี้ยครับ
อืม ACAP ค่ะ
ผมว่ามันเป็นช่วงพักตัวครับเพราะฉะนั้นไม่มีไม่เอา ไม่มีไม่เอา ส่วนถ้ามีอยู่นะครับ มีแนวที่ราคา 8.8 ครับต่ำกว่าไม่ค่อยดีละต้องขาย cut loss ก็ต้องยอม
ค่ะ อืม
ส่วนแนวต้านนะครับระยะสั้นติดที่ประมาณสัก9.15
8.8
9.25 ประมาณเนี้ยครับพี่
ค่ะ spot แนวรับแนวต้านสั้นๆ เทรดสั้นนะฮะ spot หุ้น spot
หุ้น spot
ถามกันเยอะนะเห็นล่อตาล่อใจวิ่งผ่านหน้าอดใจไม่ไหวละสิ หุ้น spot มีขายใหญ่เข้าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่แจ้งตลาดแล้ว
เหรอพี่
ครับ
หมอละเทียนศีละมงคลผู้บริหารใหญ่
ขายใหญ่เลยเหรอ
KTC
ครับ
อืมมีอะไรดีอะตัวเนี้ยมีข่าวอะไรพี่
ไม่มีอะไรก็ทำมาหากินสื่อทางด้านกีฬาแหละ
อ๋อครับ เดี๋ยวผมวัดแนวต้านให้ผมก็ตามอยู่เหมือนกันตอนนี้ผมจะดูว่าจะควรเล่นต่อหรือเปล่า
จ้ะ
มันจะคุ้มได้คุ้มเสียไหมมันเนี่ยผมกำลังดูแล้วรอลุ้นมันไปต่อ
ลองดูนะ อดใจไม่ไหวนั่งทุนพี่ม่อนอ่ะขอหน่อยขอหน่อยขอจะดอก
เออ
แก้คัน
ขอหน่อยขอสักดอกหนึ่ง
แก้คันถ้าไม่ได้ก็เสียละงานนี้
เสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนมือเสี้ยนมือ ถัดไปนะ1.9นะครับแนวต้านนะ1.9
ค่ะ
1.90
ตอนนี้1.83นะครับถัดไปได้ขึ้นได้นะประมาณ 1.9
ตาม 1.9 คัดเท่าไหร่
ถ้าวัดอย่างนี้ก็ประมาณ 1.9 เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น 3 ถ้าจบ 3 ประมาณ 1.9 อีกประมาณ 7 ตังค์นะ ส่วนด้านของจุด cut loss เนี่ยสำคัญ ถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงนะ ยังไม่จบขึ้นได้ต่อ ไปประมาณ 7 ช่อง จุด cut loss มันคือ 1.72
ค่ะ
อีก 10 ตังค์
อีก10 ตังค์
อีก 10 ตังค์ ขาดทุน downside 10 ตังค์ด้านบนประมาณ 8 ตังค์ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบ risk reward ไม่คุ้มนะ
ไม่คุ้มแล้วนะ
ไม่เอาคุ้มนะ
spot
แต่ถ้าเล่นจะเล่นก็แล้วแต่
ไม่คุ้ม spot ไม่คุ้ม
แต่หลุด 1.72 ควรจะ cut loss ครับผม
ค่ะค่ะ
ถ้าไม่ cut ก็ยาวเลยมโหฬารเลยติดหุ้นเลยครับ
โอเค
ควรจะมีวินัยสูงในการเล่นในช่วงปลายรอบของตัว spot ละ ครับ
ค่ะ SCB Bank ค่ะโอ้ยไม่ได้ดิอ๋องพูดไม่ได้
ไม่ได้ครับพี่
ลาดพร้าว Hospital LPH
LPH ก็ดีนะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแกว่ง sideway แล้ว อันนี้โอกาสขึ้นไปกรอบบนประมาณ 9.35 ครับ ถ้ายิ่งผ่านได้ก็ยิ่งดีจะ firm มากขึ้นว่าเป็น B sideway จบเพื่อขึ้น C cat ที่มี 5 คืนรอบฟื้นตัว โดยแนวต้านถัดไปนะครับ ผ่าน 9.35 ไปได้เนี่ยก็จะมีประมาณ 9.7 และประมาณ 10.2 ครับผม กรอบล่างระยะสั้น 8.75 ต่ำกว่า cut loss ครับ
ค่ะ ช่วยนักลงทุนนิดหนึ่งเขามีปัญหาเขาไปติดหุ้น DSGS หุ้นผ้าอ้อมนะฮะที่ราคา 7 บาท 45 สตางค์ แล้วเขาจะขาย tender ทิ้งเลยไหมที่ 5 บาท
ชื่อย่ออะไรนะพี่ <laughs> ชื่อย่ออะไรนะไม่เคยเปิดเลยตัวนี้
หุ้นผ้าอ้อม DSGH D Dog แล้วก็ SO
ดีด็อก
แล้วก็ G Good แล้วก็
ครับ
H ฮ่องกง
DSGH เหรอ
จ้ะ
ทำไมผมเปิดไม่เจออะมันไม่ขึ้น
GT ครับ DSGT
อ๋อ GT DSGT ใช่ไหม
ครับพี่
โอเค DSGT ค่ะพี่อ๋องพี่ม่อนมาเป็น H
อ๋อ DSGT
ไม่ค่อยคุ้นหุ้นผ้าอ้อม
โอเคครับแล้ว
ติดราคา 7 บาท 45 เขาจะ
ครับ
ยอมไหม5 บาท tender
โห
ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้กับพี่อ๋องช่วยกันทำมาหากินนะคะเราจะได้แบบ
ครับ
ทำกับพี่อ๋องได้เยอะๆ
Tender แต่ยังอยู่ในตลาดใช่ไหม
tender ในตลาดนะฮะ
คือ tender เพราะว่ามันเกินระดับประมาณทุก5%ใช่ไหมครับใช่ไหมรู้สึกตามกฎตลาดแต่ไม่ได้ออกจากตลาดใช่ไหมพี่
ไม่รู้ว่า ใช่ใช่ ไม่ได้ออกค่ะ
ผมไม่ได้ตามนานแล้วตัวเนี้ย
ไม่ได้ตามกัน
เออคือไม่ได้ออกจากตลาดใช่ไหมยัง listed อยู่ใช่ไหม
ยัง listed อยู่นะเป็นข่าวตามข่าว
เออมันก็ถือต่อนะครับก็ไม่ต้องขายไม่ต้องขาย tender ไง
ค่ะอ่ะ
โอกาสพี่ฟื้นมันก็ยังได้อยู่ไงครับผมนี่ก็เริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมาละ
ค่ะ อ่ะ
เดี๋ยว
นี่ผมขอดูข่าวก่อนนะ
ขอคำถาม
คำถามอะไรฮะ
อ่า
พี่มอนข้ามมาสองคำถามสามคำถาม
แกตามไปสิ
มี TTA เข้าได้ไหม
TTA
แจ้ง
เดี๋ยวพี่ออกตามข่าวตัวหุ้นพระอ้อมให้อยู่ ไอ้ยหุ้นอะไรนะพี่ไม่ใช่พระอ้อม DSGT
อ่าใช่
แกไปตามข่าวอยู่ในเซ็ตเทรดแล้ว
ใช่ครับผม
เฉยๆหุ้นก็ทำอะไรกันไม่รู้ตอนเนี้ยกระดอกกระแดกเราไปวิ่งตามแบบกระดอกกระแดกไม่รู้เรื่องก็ติดกระดอกกระแดกด้วยเนี่ย
อืม อ่าใช่
ไม่รู้อะไรเขาอย่าไปเอาตังค์จากเขาเด้อได้ไม่คุ้มเสียไม่คุ้มได้ได้ไม่คุ้มเสีย
ครับ
เขาทำอะไรก็ไม่รู้
ผมจะดูว่าที่ปรึกษาเขาเห็นควรจะอะไรหรือเปล่าเห็นควรให้ขายหรือว่ายังไงเนี่ย อืม
ขอบคุณนะใครที่กดไลค์มาให้นะคะ รู้ว่ามีคนดูอยู่อะนะมีคนดูอยู่นะเนี่ย กดแผ่วแผ่วอาจารย์มีคนหัวเราะด้วยตื่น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 กดไลค์พี่ม่อนหน่อยแล้ว
นี่มันก็มีความเสี่ยงเหมือนที่ผมดูตอนที่เขาขีดเส้นไว้เนี่ยว่า
ใครที่มี
ผู้ทำคำเสนอซื้อมีประสงค์ที่จะเพิกถอนออกจากหลักทรัพย์จดทะเบียนนะ
อ๋อต้องขาย
ภายใน 12 เดือนนับจากวันสิ้นสุดเวลาการทำเสนอซื้อในครั้งนี้
จำเป็นต้องขาย
ตายตายตายขายไปเถอะ
อย่างไรก็ดีการเพิกถอนหลักทรัพย์
อืม
ขึ้นอยู่กับความเห็นชอบของคณะกรรมการแล้วก็ผู้ถือหุ้นต้องรอ
อ๋อ
แอปพูฟก่อนเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์เหมือนกันนะถ้ามันจะเป็น
อืม
ออกจากตลาดอะหลัง tender ไปแล้วอะ
อ๋อซื้อกิจการไปเลยใช่ไหมฮะ
ต้องระวังต้องระวังใช่ครับผมอันนี้ก็
อืมอืมอืมโอ้ยไม่งั้นเป็นกระดาษไปเลย
อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าจะขายคือถ้าไม่ขายอ่ะมันก็มีความเสี่ยงว่า
อืมอืม
มันต้องไป ทำรายการ OTC นอกตลาดแล้วเพราะมันไม่ listed แล้วไงคุณก็ต้อง
อืม จ้ะ
ไปขายเองนอกตลาดเอาอะประมาณเนี้ยครับ
เออวุ่นวายอะ มีแค่ไม่กี่หมื่นหุ้นก็ตายพอดีแล้วลำบากไปเก็บเงินเก็บทอง
ใช่วุ่นวาย ใช่มีความเสี่ยงนะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะออกเพราะว่ามันต้องขออนุมัติก่อนจากคณะกรรมการหรือความเห็นของคณะกรรมการ
จ้ะ
ผู้ถือหุ้นก่อนเพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงว่าจะเป็นออกจากตลาดนะครับให้ พิจารณาเองครับ
อ่ะอ่ะถามอะไรนะพี่แม็กถามพี่อ๋อง
TTA เข้าได้ไหมครับ
รอบที่แล้วพี่อ๋องให้ตัดออกไปแล้วแต่พี่ทยอยไหม
TTA มันคือ BDI มันยังไม่ฟื้นตัวเลยอ่ะมันเป็นช่วงแบบปรับตัวลงมาอยู่เนี่ยฮะเห็นไหมฮะต้องรอฟื้นตัวก่อนถึงจะเข้าอ่ะ
อืม อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นยังไม่เข้าครับ TTA
ใช่
ครับแล้วก็บ้านปูครับพี่
บ้านปูก็อาจจะแถวประมาณไฮเดิมครับ 16.6 16.8 ประมาณเนี้ยมันก็น่าขายนะ
อืม
ครับผม
นะครับแถวประมาณจุดสูงเดิมอะ
อืม
ครับ
แต่ว่าแล้วก็กรอบล่างระยะสั้นนะอยู่ที่ประมาณ
E4L ครับ
15.7 ครับ ถ้าต่ำกว่าก็ไม่ดีละ
5 7ครับล่าง
ค่ะ E4L ค่ะพี่อ๋องพี่อ๋อง
ควรจะขา ยเช่นเดียวกันครับ
E4L ค่ะจะเอาวุฒิศักดิ์เข้าตลาดจะปั้นมันมาได้อีกรอบไหม
E4L
E4L อ่ะ หุยเคยขึ้นไปบาท 17
ก็รอเขาปั้นนะครับ
เหลือ32ตังค์เองตายตาย
รอเขาปั้นอยู่ตอนนี้เขายังไม่ปั้นไง
ตายไปอยู่ที่เดิม
ก็ปล่อยเขาไปครับ หุ้นมันยังไม่มีใครเล่นอ่ะวอลุ่มมันยังเบาอยู่เลย
ตอนนั้น หุย จากจุดสูงสุด
ซึมลงซึมลง
สู่สามัญตอนสมัยก่อนไอตอนที่ E4L มันจะ
ใช่ใช่เนี่ยครับเนี่ย
ควบไอที่ backdoor ตัว M อะ AIM ก็ราคาเท่านี้เลยนะตอนนั้นอะสมัยตอนที่ E4L มัน backdoor มาเออเท่ากับต้นทุนเก่า30ตังค์ที่
เออใช่คืนสู่สามัญครับ
back มา
เออ
ครับ
กลับมาสู่ติดดินจากดาว
ใช่
สู่ดินร่วงดิน
คืนสู่สามัญครับผม
ขึ้นสู่สามัญนี่เห็นภาพเขาเลยนะ E4L พอดีพี่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาอยู่
ครับ
ครับ
อ่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
WHA เข้าซื้อได้ยัง
โอ้ WH นี่ชอบกันทั้งประเทศเลยนะพี่เห็นถามทุกช่วงทุกเวลาเลยเนาะ
ครับ
โอ้จริงๆนักทุนถามตลอดเลยอะพี่เห็นนะ
<laughs> ก็รอกรอบล่างก่อนนะครับหรือใครมีอยู่ก็ถือ
เออรอซื้อตรงไหน
รอสักประมาณสัก 3.1ประมาณเนี้ยเพราะมันจะลงมาประมาณ3.04
เป็น ก็รอตรงนั้นสิซื้อ 3.04
กรอบล่างรอซื้อประมาณนั้นนะครับผมยังแกว่งอยู่กรอบล่างอยู่เลย
แต่ถ้าติดรอติดไปก่อนนะ อืม
ถ้าติดก็รอก่อนครับ
ค่ะค่ะเห็นเขาบอก
รอฟื้นตัวมากรอบบน
เมกะเทรนต้องถืออีก2 ปีแต่พวกเราถามกันทุกวันเลย
เออใช่ครับมันก็ไม่ไปไหนอะพี่มันก็ถือลงทุนอะซื้อลงทุนตัวเนี้ยได้ครับผม
เห็นเขาบอกต้องถือ 2-3 ปีนะ อืม โอ
อืม้
ยแต่พวกเรามันไม่ได้สิพี่อ๋องถือแล้วมันต้องขึ้นถ้าถือแล้วไม่ขึ้นต้องถาม
ถือแล้วขึ้นก็ต้องไปเล่นหุ้นแบบ trading แต่ก็ต้อง cut loss ได้นะประมาณเนี้ยครับ
เขาบอกว่าเทรดหุ้นน่ะมันยังไม่ได้กำไรเท่าลงทุนนะ concept พวกเศรษฐีเขาคิดอ่ะ
อืมใช่
อืม
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่มุมมองแต่ละคน
จ้ะ
ครับ พี่อ๋องครับ
ครับ
BCPG รับราคาตรงนี้ถือได้ไหมคะ
บางจากจีอ่ะ
ครับ
เออครับตัวนี้ก็ได้ครับผมถือลงทุนนะรับประมาณสัก11 บาทต้นๆประมาณเนี้ยครับ
ถ้าแนวต้านเท่าไหร่ครับพี่อ๋องแนวต้าน
แนวต้านใช่ไหม12 บาท
เหรอ
ครับต้องผ่านก่อนถึงจะทิศทางจะดีกว่านี้
ขายก่อนไหมถ้ามีมา
เดี๋ยวก่อนนะครับผมลองวัดก่อน
ไปเสร็จละพี่อ๋องเดี๋ยวไปต่อ FM 97 กันต่อ
โอ้หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว ตายแล้วคุณอ๋องคนดูของคุณ700กว่าคนเขากดคุณ100คนเองเหรอเนี่ย
12.4ครับผมต้านถัดไปพี่ไปรอขาย12.4
ครับ
ได้ได้ไป
ครับเออจบดีครับพี่ถ้าแค่นี้ก็จบละพอแล้วพี่
จ้าจ้าพอแล้วพอแล้วเขากด
เออพอหอมหอมปากหอมคอพอพี่
เขากดให้เราแค่100เดียวเองอ่ะเขาไม่รักเราแล้ว
เออใช่ หอมปากหอมคอพี่เราต้องลาก่อนครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับ ลาอย่างเหงาๆครับผม
เหงาเหงา นะ พี่อ๋องเหงาเลยไม่มีกำลังใจเลยอ่ะ
ครับ
อ่ะลาไป
ครับ
<laughs> ลาไปสิ
ก็ไปติดตามพี่ม่อนที่ FM 97 ต่อนะครับสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ